สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้รับรองกฎหมายสองฉบับที่เป็นมิตรต่อไต้หวันได้แก่ไต้หวัน Assurance Act แล้วก็ไทเป Act ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการนำเอานโยบายที่มีต่อไต้หวันของสหรัฐให้กลายมาเป็นการปฏิบัติการอย่างเป็นรูปธรรมโดยกฎหมายทั้งสองฉบับนะครับเน้นย้ำถึงความสำคัญในกลไกระหว่างประเทศของไต้หวันและแสดงจุดยืนคัดค้านความพยายามของจีนที่ต้องการโดดเดี่ยวไต้หวันออกจากประชาคมโลก ส่วนกฎหมายไต้หวัน International Solidarity Act กล่าวได้ว่าเป็นการเสริมความเข้มข้นให้แก่กฎหมายไทเป Act ที่รับการอนุมัติตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยได้วางกรอบความหมายที่เหมาะสมของมติที่ สองเจ็ดห้าแปด สหประชาชาติให้ชัดเจนยิ่งขึ้นโดยเกี่ยวข้องเฉพาะสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของจีนเท่านั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนในสหประชาชาติและองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องของไต้หวันและชาวไต้หวันรวมทั้งไม่ได้มีการกำหนดฐานะหรือมีแถลงการใดๆเกี่ยวกับอธิปไตยไต้หวันกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือการตีความมติดังกล่าวของทางการปักกิ่งได้เป็นความพยายามในการใช้กลเม็ดทางการเมืองของตนซึ่งไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของมติสหประชาชาติดังกล่าวแต่อย่างใดครับ นายไบรอัน มัสนะครับประธานคณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐบอกว่าปักกิ่งอาศัยวิธีการอย่างเป็นระบบเพื่อกดฐานะและก็กีดกันไต้หวันออกจากประชาคมโลกเขาระบุว่าแม้ไต้หวันจะมีคุณูปการต่อทั่วโลกทั้งทางด้านการสาธารณสุขความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยิ่งใหญ่แต่จีนกลับใช้วิธีการข่มขู่คุกคามติดสินบนและการกดดันทางการเมืองบีบให้บรรดาประเทศต่างๆและองค์การระหว่างประเทศนั้นกีดกันไต้หวันพร้อมทั้งย้ำว่า จีนบิดเบือนความหมายของมติ สองเจ็ดห้าแปด สหประชาชาติก็เพื่อจงใจบงการกฎระเบียบโลกแล้วสร้างระบบระเบียบใหม่ของโลกขึ้นเอง ซึ่งเขาก็ได้ระบุอย่างตรงไปตรงมาครับว่ากฎหมายฉบับนี้นั้นได้ตอกย้ำชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่าสหรัฐจะไม่วางเฉยปล่อยให้คำโกหกพกลมของทางการจีนกลายเป็นความจริงในประชาคมโลกและทำให้พันธมิตรรวมทั้งฝ่ายตรงข้ามเข้าใจว่าสหรัฐยืนหยัดคัดค้านอย่างเด็ดเดี่ยวต่อพฤติกรรมทุกอย่างที่พยายามสร้างเรื่องเพื่อหลอกลวงให้กลายเป็นความเป็นจริงในอนาคตนะครับนอกจากนี้การผ่านกฎหมายไทเปแอคฉบับอัปเกรดในคราวเดียวกันนะครับก็ยังเป็นการเสริมการไปมาหาสู่ระหว่างระดับสูงของทั้งสองฝ่ายซึ่งจะทำให้ทั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันสาธารณรัฐจีนนั้นมีโอกาสที่จะเดินเข้าสู่ทำเนียบขาวเพื่อติดต่อราชการกับระดับสูงของสหรัฐได้อีกด้วยครับ โดยการมอบอำนาจให้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐจะต้องดำเนินการทบทวนหลักการและระเบียบเกี่ยวกับการไปมาหาสู่กับไต้หวันเป็นประจำและจะทำรายงานเพื่อนำเสนอต่อสภาอีกด้วยครับทั้งนี้นะครับกฎหมายทั้งสองฉบับนั้นยังมีขั้นตอนทางด้านนิติบัญญัติเพื่อประกาศใช้เป็นกฎหมายอย่างเป็นทางการซึ่งต้องผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภาและรายงานให้ประธานาธิบดีลงนามประกาศใช้ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐตึงเครียดสถานการณ์ช่องแคบไต้หวันก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษนี้นะครับรัฐสภาสหรัฐได้ผ่านร่างกฎหมายสนับสนุนไต้หวันก็เพื่อเป็นการแสดงการสนับสนุนไต้หวันโดยไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการตอบโต้อย่างมีพลังต่อการกดดันช่องทางในการเข้าร่วมกิจกรรมระหว่างประเทศของไต้หวันนะครับและยิ่งเป็นการแสดงจุดยืนชื่นชมและสนับสนุนเสรีภาพประชาธิปไตยของไต้หวันอีกด้วยกฤษณัย สายประภาสรายงาน